ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในงานมงคลสมรส ระหว่างนางสาวปริชัดสิงห์โคตรกับ นายบุญมาป้อมปะปังนะครับซึ่งถือว่า เป็นงานซึ่ง มีความยินดีนะครับตอนนี้ทางเจ้าบ่าวก็ได้มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับตามขั้นตอนและ พิธี เกี่ยวกับ งานแต่งของบ้านเรานะครับก็คง หลังจากที่เจ้าบ่าว มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วก็คงเป็น พิธี บายศรีสู่ขวัญนะครับตอนนี้ก็ขอเชิญทางด้านเจ้าบ่าว ขึ้นบนบ้านเจ้าสาวเลยนะครับเข้าสู่สถานที่เลยนะครับตอนนี้เชิญครับ
โอ้ยผมมีประตูเงินประตูทองสิครับ ประตูเงินประตูทองเลยครับว่ามีดิ เดี๋ยวประตูเงินประตูทองก็มีดิเนี่ย เดี๋ยว มันต้องมีประตูเงินประตูทองเนี่ยเนี่ย
คนบ่หลายบ่มีประตูเงินประตูทองมา
ประตูเงินประตูทองไปจังไหนเนาะยุคนี้เนาะ
ครับก็ตอนนี้นะครับก็คง รัดขั้นตอนเลยนะครับเผื่อว่าไม่เป็นการ ไล่เวลาของ